ความต้องการได้เสมอ ในยามฉุกเฉิน วิทยุสื่อสารนำความช่วยเหลือมาให้ทันเวลา เพราะคลื่นความถี่จะนำพาข้อมูลข่าวสาร ความรู้ ความบันเทิง ไปสู่ทุกตารางนิ้วของเมืองไทย ให้เต็มไปด้วยคลื่นแห่งความสุข กสทช จัดสรรคลื่นความถี่เพื่อชีวิตคนไทยที่ดีขึ้น
รายการส่องเศรษฐกิจโดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต ครั้งแรกในประเทศไทย ส่งคำสั่งซื้อขายทองออนไลน์แบบครบวงจร สะดวกง่าย รวดเร็ว ผ่าน Go Wallet บนแอปเป๋าตัง
สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ ช่วงที่สองของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับ ตลาดหุ้นไทยก็ยังไม่หลุดนะครับ ยังติดอยู่ transaction สุดท้ายนะครับ ผมก็ให้ท่านผู้ฟังนะครับไปดู ดูหน้าที่เรียกว่าเขาเรียกว่า ticker นะ ticker ก็คือเวลา มันมี มีการซื้อขายกันแล้วก็หมายถึงจับคู่ได้ matching ได้มันก็จะวิ่งนะครับ ตอนนี้ยังค้างอยู่นะครับ ยังไม่วิ่งนะครับ เดี๋ยวกลับไปรายงานข่าวนะครับ เดี๋ยวเราพอมันวิ่งแล้วเราก็จะได้เห็นนะครับว่าตลาดปิดแล้วนะครับ ก็ยังกระพริบกระพริบอยู่นะ ตอนนี้ตลาดยังไม่วิ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูรายงานข่าวเมื่อกี้นี้ครับผมว่าในการศึกษาของประเทศแอฟริกาใต้นะครับ เช่นเดียวกันในวันอังคารที่ผ่านมาชี้ให้เห็นว่าการฉีดวัคซีน booster สำหรับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งมีการผลิตโดยบริษัทไฟเซอร์และบริษัท partner ของเขานะครับ คือ BioNTech สามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อจากเชื้อไวรัสสายพันธุ์โอไมครอนได้ ถึงแม้ว่าการศึกษาจะแสดงให้เห็นว่าเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้สามารถจะหลบหลีกความคุ้มกันบางส่วนของวัคซีนสองเข็มได้นะครับ รายงานต่างๆนี้ช่วยทำให้ดัชนีอย่างที่ว่านะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World Index ปรับตัวสูงขึ้นไป สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ และระดับราคาน้ำมันก็ปรับตัวสูงขึ้นไปมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดต่างๆโฟกัสกันในเรื่องดัชนี ซี พี ไอ ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็คือ Consumer Price Index นะครับ ก็คือเงินเฟ้อนั่นแหละนะครับ ซึ่งจะมีการออกเผยแพร่ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ อ่ะ ตลาดหลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตลาดนิดนึงกำลังวิ่งอยู่นะครับ ท่านฟังจะเห็นตลาดกำลังวิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดัชนีเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วเนาะ เปลี่ยนแล้วมั้ง <laughs> น่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็อ่าเปลี่ยนแล้วนะครับ ดัชนีบวกได้ เก้าจุดศูนย์แปด จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปดจุดสามหก จุด บวกไป ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่า มูลค่าการซื้อขายนะครับ ซึ่งน้อยนะครับวันนี้ อยู่ที่ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ ยังไม่หมดแต่ว่าก็ไม่ ไม่น่าจะเกินกว่านี้มากนะครับ หุ้นปรับตัวสูงขึ้น แปดร้อยหกสิบเจ็ด บริษัท ปรับตัวลดลงไป เจ็ดร้อยสิบเจ็ด บริษัท ไม่เปลี่ยนแปลง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บริษัท หุ้นขึ้นมากกว่าหุ้นลงนะครับ ดัชนีบวก เก้าจุดศูนย์แปด จุด สูงสุดของวันบวก สิบเอ็ดจุดเก้าสาม จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง จุดนะครับ เอ่อ ต่ำสุดของวันบวก หนึ่งจุดศูนย์สอง จุด อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบจุดสามศูนย์ จุดนะครับ ก็วิ่งเขียวทั้งวันนะครับ ไปดูกราฟนิดนึง ครับ อย่างที่ว่ากราฟใน Setstream ไม่ ไม่ค่อยถูกนะ เออ นี่ กราฟใน Setstream นะครับ ยัง ยังไม่ได้อัพอะ ผมคิดว่านะ มันยังเหมือนเดิมอยู่ ส่วน เอ่อ ไปดูกราฟใน ใน เอ่อ เว็บไซต์ของ Settrade นะครับ กราฟในเว็บไซต์ Settrade เราจะเห็นว่า เอ่อ ก่อนปิดตลาดเนี่ย ดัชนีปรับตัวขึ้นมานะครับ ถึงใกล้จุดสูงของวันถึงแม้จะไม่ใช่จุดสูงสุดนะครับ เอ่อ เสร็จแล้วเนี่ย พอปิดตลาดปรับตัวหัวทิ่มลงไปนะ ลด ลดลง นะฮะ เอ่อ กลับไปพูดเรื่องข่าวนิดนึงดีกว่า นะครับ กลับไปดูเรื่องข่าวนะครับ ก็ บอกว่านะครับ เอ่อ ตลาดโฟกัสกันในเรื่องดัชนี ซี พี ไอ ของประเทศสหรัฐอเมริกา ก็อย่างที่ทราบนะ ถ้าดัชนี ซี พี ไอ นี่มันขึ้นมากระฉูด ซึ่งมันก็น่าจะกระฉูดนะ เพราะว่าอย่างที่ว่ามันเข้าสู่เทศกาลการช้อปปิ้งคริสต์มาสนะฮะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ วันเกิดวันประสูติที่แท้จริงของพระเยซูหรือไม่ก็ตามนะฮะ แต่ว่ามันกลายเป็นขนบธรรมเนียม แล้วมันเป็นทั่วโลกเนอะ ประเทศไทยก็เอาด้วยนะ เวลาเขา เขาฉลองประเพณีอะไรไทยไทยเอาหมดเลยนะ ก็มีผมก็เห็นมีต้นคริสต์มาสนะในห้างสรรพสินค้าต่างๆบางแห่งนะ ก็อย่างไรก็ตามนะฮะ ก็มันก็น่าจะมีการเร่งตัวสูงขึ้นของการจับจ่ายใช้สอย ถึงแม้ว่านะครับเขาบอกว่า เอ่อ การเทศกาลการช้อปปิ้งของปีนี้นะ ของ ของ ของโลกนะ ก็ มัน มันแบบว่า เอ่อ คือ ชาวบ้านเนี่ยออกไปซื้อของเร็วขึ้นน่ะ เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ กลัวไม่มีของขายอ่ะ <laughs> ก็เลย เอ่อ อาจจะนะครับ หมายถึงช่วงพีคของการซื้อ มันอาจจะผ่านไปแล้วก็ได้ หมายถึงว่าไปซื้อกันหมดแล้วนะครับ หรือ หรือ หรือมันอาจจะ กำลังพีคตอนนี้นะครับ ก่อนที่จะไปถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเนี่ยนะฮะ บางคนนะก็ไปซื้อของขวัญนาทีสุดท้ายนะ ฝรั่งเนี่ยนะฮะ ก็ไม่มีเวลาหรือลืมซื้อหรืออะไรเงี้ย ก็ไปเร่งซื้อนาทีสุดท้ายแล้วไม่ค่อยมีของให้ซื้อแล้วนะสำหรับปีนี้ นะครับ เขาบอกว่าการปรับตัวสูงขึ้นของระดับราคาจากความผ่อนปรน ผ่อนปรนนี่คือจากมาตรการควบคุมเชื้อไวรัสนะ ควรจะเกิดขึ้นเพียงชั่วระยะสั้น ถ้าหากว่าตัวตัวเลขข้อมูลของประเทศสหรัฐอเมริกาในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ แสดงให้เห็นว่าอัตราเงินเฟ้อที่ระดับสูงนั้นดูเหมือนกับจะมีความคงทนหรือยืดเยื้อ ก็บอกว่านี่เป็น นักวิเคราะห์พูดนะครับนายสเตฟานฮอฟเฟอร์เนี่ยบอกว่าเลือกเอาคำหนึ่ง <laughs> ซึ่งที่ผ่านมาเฟดนะฮะบอกว่าเฟดเฟดแล้วก็รัฐมนตรีคลังด้วยนะฮะคุณเจเน็ตเยเลน นะฮะแล้วก็เฟดส่วนใหญ่นะผมคิดว่าเฟดส่วนใหญ่รวมทั้งประธานเฟดด้วยคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยบอกว่าอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ระดับสูงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเพียงช่วงระยะเวลาชั่วคราวนะครับเสร็จแล้วคุณเจเน็ตเยเลนเคยพูดว่าชั่วคราวนี้อาจจะถึงช่วงปลายปีนี้ซึ่งตอนนี้มันก็ปลายปีแล้วอ่ะนะครับปรากฏว่าในการไปไปแถลงต่อสภาคองเกรสที่ผ่านมานะประมาณสัปดาห์ที่แล้วคุณเจโรมบอกว่า ตัดคำว่าชั่วคราวออกไปเหมือนกับบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันน่าจะถาวรแล้วแล้วก็ พูดเปลี่ยนท่าทีแนวโน้มน้ำเสียงไปในเชิงเข้มงวดมากขึ้นนะฮะพูดว่าอาจจะมีความจำเป็นในการที่เราต้องเร่งการลดการซื้อ พันธบัตรนะลด คิว อี เนี่ยอาจจะเร่งให้เร็วขึ้นพอดูเหมือนกับว่ามันเป็นเงื่อนไขนะว่าต้องลด คิว อี ให้เสร็จก่อนซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะลด คิว อี เสร็จในช่วงเดือนมิถุนายนนี้บอกอาจจะเร็วขึ้นสองเดือนนะฮะพอลด คิว อี เสร็จแล้วเนี่ยคิดว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทันทีทีนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นเงื่อนไขแล้วนะฮะลักษณะที่เขาออกมาพูดเพราะฉะนั้นเนี่ย นะฮะมันก็สามารถจะเร่งเร่งการลด คิว อี ได้เร็วขึ้น เรื่อยๆอ่ะนะหรือหรือจะจบไปเลยก็ได้นะฮะอันนี้ก็อยู่ที่เฟดแต่ว่าที่ผ่านมาในช่วงของคุณเจอโรมพาเวลนะฮะการออกมาสื่อสารนะครับหรือใช้เครื่องมือที่เรียกว่าการ การสื่อสารการชี้นำทางนโยบายเนี่ยนะฮะ ค่อนข้างชัดเจนอย่างมากนะครับซึ่งทำให้ ในช่วงของการประกาศการลด คิว อี ของคุณเจอโรมพาเวลเนี่ยมันไม่เกิดสภาวะเขาบอกเข่าสั่นนะครับในตลาดเหมือนกับช่วงของคุณเบนเบอร์นันเก้ซึ่งตอนคุณเบนออกมาประกาศลด คิว อี เนี่ยรู้สึกตลาดเซอร์ไพรส์นะแล้วก็ทำให้หุ้นตกไปหกเดือนน่ะนะฮะตอนนี้หุ้นเฉยๆนะมันเหมือนกับว่าไม่กระทบกระเทือนมากมายเพราะว่ามีการออกมาสื่อสารได้ดีกว่านะครับตอนนี้ช่วงช่วงนี้นะอันนี้พูดถึงการสื่อสารทีนี้การสื่อสารเริ่มเปลี่ยนไปนะครับว่ามันมีความเข้มงวด สูงขึ้นหมายถึงพูดว่าจะลด คิว อี เร็วขึ้นนะครับซึ่งการสื่อสารของเฟดนะครับหรือแบงก์ชาติอเมริกันเนี่ยเขาเขามีความน่าเชื่อถือคือเขาพูดแล้วเขาทำเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมันก็แสดงให้เห็นว่า ทิศทางของนโยบายการเงินของประเทศสหรัฐอเมริกาจะมีความเข้มงวดเร็วขึ้นทีนี้เนี่ยความเข้มงวดที่เร็วขึ้นของ นโยบายการเงินของสหรัฐมันมีผลยังไงมันก็คือเปรียบเทียบกับธนาคารอื่นๆถ้าธนาคารอื่นๆเนี่ยเข้มงวดช้าลงนะฮะมันก็จะทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมากกว่า มากกว่า เงินสกุลอื่นๆเหล่านั้นซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยนะประเทศไทยตอนนี้เนี่ยยังมองว่าท่าทีนโยบายการเงินยังผ่อนปรนอยู่ทีนี้เนี่ยลักษณะนั้นมันอาจจะกระตุ้นทำให้เกิดการไหลไหลออกของทุนนะครับทีนี้ มันมีปัจจัยอื่นด้วยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีนักวิเคราะห์ออกมาพูดว่านะครับในขณะที่ นโยบายการเงินมันเข้มงวดมากขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ตลาดต่อไปที่น่าสนใจน่าจะเป็นกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ซึ่งซึ่งปัจจัยสองอันนี้มันค้านกันทีนี้ทีนี้เนี่ยไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ด้วยนะครับนี่ก็คงต้องมองดูต่อไปนะครับเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นในวันนี้นะครับ มีนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เขาพูดชัดนะครับว่าประธานเฟดเจอโรมพาเวลพูดว่ามันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาในการที่จะหยุดมองว่าเงินเฟ้อจะเกิดขึ้นเพียงช่วงส่งผ่านอันนี้คือกลับทิศแล้วนะและเอามาส่งสัญญาณว่าเฟดอาจจะมีการเร่งการลด คิว อี ลงไปนะครับซึ่งประเด็นในเรื่องนี้ควรที่จะส่งแรงสนับสนุนอัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์สหรัฐโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่นๆที่มีธนาคารกลางที่มีลักษณะผ่อนปรนมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราข้ามข้ามไปนะมันมีเรื่องน่าสนใจนะครับบอกว่าบริษัท Ford นะฮะมาประกาศว่าจะทำการลงทุนจำนวนเม็ดเงินประมาณเก้าร้อยล้านเหรียญสหรัฐในโรงงานในประเทศไทยเยอะมากนะก็เกือบ สามหมื่น ล้านประมาณนะฮะบริษัท Ford จะลงทุนนะเม็ดเงินเก้าร้อยล้านเหรียญสหรัฐพัฒนาโรงงานในประเทศไทยสนับสนุนการผลิตรถ Pickup Ranger และรถ เอส ยู วี Everest นะฮะซึ่งมันจะเป็นการลงทุนขนาดใหญ่ที่สุดของบริษัทนี้ในประเทศไทยนะครับการลงทุนนี้นะครับจะดำเนินการผ่านโรงผลิตรถยนต์ของบริษัทและบริษัท Auto Alliance Thailand ซึ่งร่วมลงทุนระหว่าง Ford และบริษัท Mazda Corporation ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ Ford พูดในการออกแถลงการณ์นะครับ ประเทศไทยนะเป็นประเทศที่มีการประกอบและส่งออกรถยนต์ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสี่ของทวีปเอเชียทวีปเอเชียนะฮะไม่ใช่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ท่านี้ทวีปเอเชียบังเอิญมันมีเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นจีนด้วยนะอยู่ด้วยนะฮะมีโรงงานผลิตผลิต โรงงานของบริษัทผลิต รถยนต์ยักษ์ใหญ่ของโลกต่างๆในประเทศไทยเช่น Toyota Honda นะฮะอุตสาหกรรมนี้มีสัดส่วนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศไทยนะครับรวมไปถึงการจ้างงานในภาคอุตสาหกรรมการขยายโรงงานนี้ของบริษัท Ford นะครับจะทำให้มีการจ้างงานเพิ่มจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตำแหน่ง ที่โรงงานผลิตรถยนต์ของบริษัท Ford นะครับและเม็ดเงินจำนวนประมาณ สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐในการลงทุนนี้จะผ่านไปยังเครือข่ายอุปทานของบริษัทนะครับในปีคศสองพันยี่สิบนะครับ General Motors นะครับ ขายโรงงานอุตสาหกรรมของเขาก็ลงผลิตรถยนต์ให้บริษัท Great Wall Motor ของประเทศจีนนะครับซึ่งเริ่มต้นทำการผลิตรถยนต์ เอส ยู วี และรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ในขณะที่การผลิตรถยนต์ในประเทศไทยกำลังมองมุ่งหน้าไปสู่การเปลี่ยนให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับบริษัทพลังงานของรัฐของประเทศไทยปตท.นะครับในปีนี้พูดว่าจะลงทุนประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐในโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าร่วมกับบริษัท Foxconn ของไต้หวัน Foxconn เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นบริษัทที่รับการผลิต โทรศัพท์ Apple โทรศัพท์ iPhone ให้บริษัท Apple นะครับซึ่งตอนนี้ตอนนี้ไม่รู้เป็นไงแล้วแต่ว่า Apple เองก็ต้องมีการจ้างผลิตหลายบริษัทนะฮะ เอ่อมีข่าววันนี้เพิ่งออกมาช่วงเช้าซึ่งพอออกข่าวมาอันนี้ไปมองบริษัทอิโต้ไทยนะซึ่งจดทะเบียนขายหุ้นในในตลาดหลักทรัพย์ในเซ็ตเนี่ยอิโต้ไทยเมื่อเช้าเนี่ยระดับราคาหุ้นปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับไปถึงสูงสุดของวันเนี่ยนะครับอยู่ที่สองบาทสิบแปดตังค์ซึ่งก็ไม่ใช่ระดับสูงมากนะแต่ไงตามมันก็บวกขึ้นไปแหละเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยนะในช่วงเดี๋ยวผมขอดูกราฟนี้นะครับก็ มีประมาณช่วงเวลาสิบ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับหุ้นตกแล้วไปวิ่งลบแดนลบตลอดเลยนะครับจนถึงช่วงบ่ายนี้เพิ่งขึ้นมาพาได้ไปปิดตลาดที่สองบาทสิบสี่ตังค์คราวนี้เนี่ยผมเดาเดาว่ามันน่าจะเป็นข่าวนะครับที่บอกว่า ไทคูนด้านการก่อสร้างของประเทศไทยถูกตัดสินจำคุกนะครับจากการฆ่าสัตว์สงวน ศาลฎีกาประเทศไทยในวันพุธนี้นะครับทำการตัดสินว่าไทคูนบริษัทก่อสร้างนายเปรมชัยกรรณสูตรนะครับ ถูกจำคุกเป็นระยะเวลาสองปีครึ่งนะครับโดยไม่มีทันบนจากข้อหาที่มีความเชื่อมโยงกับการฆ่าสัตว์สงวนนะครับอัยการคนหนึ่งพูดกับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับคุณเปรมชัยนะครับประธานบริษัทก่อสร้างประเทศไทยอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์นะครับถูกตัดสินว่ามีความผิดในการครอบครองอาวุธปืนโดยไม่มีใบอนุญาตนะฮะอำนวยการให้มีการฆ่าและครอบครองชิ้นส่วนของสัตว์สงวนอันนี้เป็นการพูดของอัยการนะครับคุณพนมฤทธิ์หอมนิชสกุล นะครับอันนี้ข่าวนี้อาจจะมีผลทำให้หุ้นตกนะครับแต่ว่า ในทางปฏิบัติแล้ว มันมีข่าวก่อนหน้านี้นะครับว่าคุณ คุณเปรมชัยเนี่ยขายหุ้นอิตัลไทยก็ขายไปเรื่อยๆนะไม่รู้ยังถืออยู่มากขนาดไหนแล้วก็มีผลขนาดไหนต่อบริษัทอิตัลไทยนี่ก็คงต้องดูต่อไปแต่ว่า แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่นะนี่รายงานไปทั่วโลกเลยนะครับถึงก็เป็นมหาเศรษฐีระดับผมว่าแสนล้านเนาะในประเทศไทยเนี่ยก็ถูกตัดสินจำคุกนะนะฮะแล้วมันเป็นศาลสูงสุดนะฮะตามรายงานข่าวพูดมันก็คงจบแล้วทีนี้เนี่ยมันมีคดีอื่นๆอีกหรือเปล่าเนี่ยคงต้องดูต่อไปนะครับ ในในเรื่องคล้ายๆกันนะ อันนี้คล้ายๆคนละข้างนะเอ่อเขาบอกนี่รายงานโดยสำนักข่าวรอยเตอร์นะบอกว่าไม่ รัฐบาลทหารของประเทศพม่าออกมาพูดนะบอกไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนะมีการตัดสินนางองซานซูจีนะครับอดีตผู้นำของประเทศพม่านะครับคุณองซานซูจีนะครับซึ่ง ในขณะนี้ถูกควบคุมตัวอยู่นะครับ บอกว่านะครับเจ้าหน้าที่อาวุโสคนหนึ่งของรัฐบาลทหารพม่าออกมาพูดว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนะครับในเมื่อวานนี้ในวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ผู้ปกครองประเทศพม่านะครับได้มีการตัดสินเธอบนพื้นฐานของมนุษยธรรมเออ นะครับคุณองซานซูจีนะครับได้รับรางวัลโนเบลอายุเจ็ดสิบหกปีถูกตัดสินจำคุกเป็นระยะเวลาสี่ปีข้อหาก่อกวนนะฮะ ละเมิดกฎระเบียบในเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ แต่ว่าการตัดสินใจจำคุกอ่ะ บทลงโทษเนี่ยถูกลดระยะเวลาลงเหลือสองปีนะครับโดยให้ควบคุมตัวเธอในสถานที่ปัจจุบันซึ่งไม่มีการเปิดเผยว่าอยู่ที่ไหนนะครับ คำตัดสินเป็นคำตัดสินในคดีแรกในคดีทั้งหมดนะครับที่ถูกกล่าวหาเกือบหนึ่งโหลเขาบอกดอเส้นนะฮะ ที่มีการฟ้องร้องต่อเธอนะครับมีบทลงโทษสูงสุดรวมกันมากกว่าหนึ่งร้อยปี ตอนนี้เจ็ดสิบหกแล้วนะติดคุกหนึ่งร้อยปีนี่ก็ ต้องติดคุกจนถึงอายุหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะ นางองซานซูจีปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงข่าวสารประเทศพม่านะครับบอกว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนะครับเขาชื่อมวงมวงอองนะครับพูดในวันอังคารที่ผ่านมาโดยเสริมว่าศาลยุติธรรมประเทศพม่าไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็เรื่องประเทศพม่านะครับ ไปที่ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับนี้รายงานข่าวจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียและกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะครับบอกว่านายแอนโทนีบลิงเคนนะครับจะเดินทางไปเยือนประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซียใน สัปดาห์หน้านะครับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนายแอนโทนีบลิงเคนมีกำหนดจะเดินทางไปเยือนประเทศอินโดนีเซียและประเทศมาเลเซียในสัปดาห์หน้าและรัฐบาลของนายโจไบเดนนะครับได้มีการเพิ่มระดับของการเข้ามามีส่วนร่วมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งภูมิภาคนี้เป็นที่อยู่ของกลุ่มประเทศที่ถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของความพยายามของเขาในการที่จะต่อต้านอิทธิพลที่เพิ่มขึ้นของประเทศจีนอาเซียนนี่มีประชากรรวมกันเยอะมากนะแล้วก็ เวลามารวมกลุ่มกันเนี่ย เสียงก็มีน้ำหนักนะครับทีนี้เนี่ย แต่ละประเทศในอาเซียนเนี่ย แน่นอนที่สุดนะครับก็ก็มีการตัดสินใจ อนาคตตัวเองอะนะครับแล้วก็ผมคิดว่า แต่ละประเทศก็มี มีท่าทีเอียงไปหาจีนที่ไม่เท่ากัน <laughs> บางประเทศก็ทะเลาะกับจีนบางประเทศก็เข้าไป เข้าไปรวมกับจีนเลยครับเข้าไปอยู่ข้างจีนเยอะมากนะครับทีนี้ มีอธิบดีกรมอเมริกาและยุโรปนะครับ ชื่ออ่านยากนะ <laughs> น่าจะเป็นภาษาอินโดนีเซียอีกาเด งัวล่าสวาจายานะครับ พูดกับผู้สื่อข่าวในวันจันทร์ที่ผ่านมาว่านายบลิงเคนจะเดินทางไปยังกรุง จาการ์ตาในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคมนะครับซึ่งนายบลิงเคนนี่จะเป็นเจ้าหน้าที่คนที่สามและเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสมากที่สุดของสหรัฐอเมริกาที่จะเดินทางมาเยือนภูมิภาคนี้ในระยะเวลาสองเดือน นะครับก็มี อันนี้รอยเตอร์รายงานแหล่งข่าวนักการทูตสองคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ บอกว่าบลิงเคนเนี่ยคาดว่าจะเดินทางไปเยือนประเทศมาเลเซียด้วยในระหว่างวันที่สิบห้า สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาก็คือไปอินโดนีเซียก่อนแล้วไปมาเล มาเลเซียหลังจากนั้นนะครับ ที่เรียกว่าน่าสนใจเนี่ยคือว่า ไทยไม่ค่อยอยู่ ในข่าวนะเออไม่รู้เป็นอะไรนะ ไปดูสถานการณ์ปัจจุบันในเรื่องเกี่ยวกับการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะอันนี้เหลือเวลาสองนาทีนะครับบอกว่าประเทศแอฟริกาใต้นะครับเตรียมพร้อมโรงพยาบาลต่างๆนะครับ เพื่อรับมือกับการเข้ารับการรักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นในขณะที่เชื้อไวรัสสายพันธุ์โอไมครอนผลักดันทำให้ประเทศแอฟริกาใต้เข้าสู่กระแสคลื่นในระลอกที่สี่ของเคสต่างๆของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี่ประธานาธิบดีของประเทศพูดในวันจันทร์ที่ผ่านมา <coughs> จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มรายวันนะครับประเทศแอฟริกาใต้พุ่งสูงขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาไปอยู่ที่ระดับมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนในวันศุกร์จากระดับประมาณ สองพันสามร้อย คนในวันจันทร์ที่ผ่านมา เอ่อ อันนี้มันมันสวนทางกับที่ว่านะครับก่อนหน้านี้เนี่ย มีรายงานข่าวจากนายแพทย์นะครับของประเทศแอฟริกาใต้บอกว่าติดเชื้อโอไมครอนแล้วไม่ได้เจ็บป่วยรุนแรงไม่ถึงกับต้องเข้ารักษาการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลในนี้บอกเตรียมโรงพยาบาลแล้วนะครับแล้วก็ผู้ติดเชื้อเพิ่มนี่สูงมาก หนึ่งหมื่นหกพัน คนเพิ่มจาก สองพันสามร้อย คนนะครับประเทศเพื่อนบ้านนามิเบียนะครับตรวจพบเชื้อไวรัสสายพันธุ์ที่มีการกลายพันธุ์ไปแล้วนะครับ เขาบอกว่าใน สิบแปด ตัวอย่างจากทั้งหมด สิบเก้า ตัวอย่างในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับก็ ก็มันก็จะกลายเป็นสายพันธุ์หลักแล้วนะโอไมครอนระบาดในประเทศอินเดียนะครับบอกอินเดียเนี่ยพบผู้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์โอไมครอน ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ ไทยตรวจพบเชื้อไวรัส สายพันธุ์โอไมครอนเป็นคนแรกนะครับอย่างที่เราทราบอาร์เจนตินานะครับก็พบเชื้อไวรัสสายพันธุ์โอไมครอนเป็นคนแรกประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ สี่สิบเจ็ด นะครับที่พบเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี่นะฮะอันนี้คุณโอภาสการกวินพงศ์นะผู้อำนวยการกรมควบคุมโรคติดต่อพูดในการแถลงข่าว สี่สิบเจ็ด ประเทศประเทศไทยนะ ไม่แน่ใจว่าอาร์เจนตินาเป็น สี่สิบแปด หรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ตรวจพบเชื้อไวรัสสายพันธุ์โอไมครอนเป็นคนแรก เขาบอกว่ามีคนเดินทางไปแอฟริกาใต้นะครับแล้วกลับมานะครับพบว่ามีการติดเชื้อจะหมดเวลาแล้วเอาข้ามไปเร็วๆนะครับกรุงเทพประเทศไทยนะบอกว่าการส่งออกประเทศไทยถูกมองว่าจะปรับตัวสูงขึ้น สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในในปีนี้นะครับอันนี้เป็นสภาบริษัทชิปปิ้งบอกนะครับอืม เอ่อมีธนาคารโลกนะครับบอกว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของประเทศฟิลิปปินส์จะเร่งตัวสูงขึ้นไปอยู่ที่ระดับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ จาก สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นการคาดการณ์ของ World Bank หมดเวลาแล้วนะวันนี้เดี๋ยวท่านผู้ฟังไปอ่านรายละเอียดมีข่าวเยอะนะครับ ใน Facebook หน้ารายการส่องเศรษฐกิจนะครับวันนี้ผมยศศิริ มิตรไพบูลย์รายการส่องเศรษฐกิจลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
รายการส่องเศรษฐกิจโดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต Grow Wallet เปิดบัญชีได้ทุกที่ทุกเวลา